สวัสดีครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับ PokeRogue และ RANDOMROGUE นะฮะและผม Skullking gamer นะครับผมนะอันนี้ก็อยู่กับ run ที่ 40 ไม่ใช่ run ที่ 50 นะ อันนี้คลิปนี้อัดต่อจาก 49 นะ มันจบเร็วไปหน่อย คลิปที่แล้วเทพลองกู โดนโลปันนี่กระโดดถีบเนี่ย return เข้าไป เรียบร้อย เฮ้ย มาลุย ตัวอะไรวะเนี่ย มาอีกแล้วฮาเทน่า ฮาเทน่ารอบนี้เป็นตุ๊กตาประจำตี้ไปแล้วกันนะ เทอร่าเทปเหรอ เทอร่าเทปมันควรจะเป็นแมลงเนาะ ตัวนี้อะไรวะเนี่ย แฟตไฟ เบส status เสถียรนะ status อะไรล่ะ คิด by one Power up the Pokemon Fire Tape move if it มัน hit by one hit by one คืออะไร Tangle Feet Big Peck เดี๋ยวผมขอเช็คแป๊บ Pity Tangle Feet Light Evasion If the Pokemon is Confused Big Peck Project Pokemon Defense Loving โอเคเอา Big Peck แล้วกันนะ Big Peck Nature ดีแล้ว เทอร่าเป็นเทอร่าบิน เช็คแล้วนะ เทอร่าบินแมลง อ่ะ ไอตัวนี้ก็น่าสนใจนะ มันโหดไหมอ่ะ รอบนี้เราจะเลี้ยงพิกเก้นะ มาดูกัน จะรอบเปล่าวะ โคตรทู รู้สึกโคตรทู นิดหน่อย นะโอ้ยลืมดูท่า เมื่อกี้มีท่าอะไรเปล่าวะ ช่างมัน อันนี้มีเอมเบอร์ ฟิวอันนี้ดูแล้ว อ๋อฮะ พี่เก้กูมีแค่แท็กเกิล นี่ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ เลดี้บาร์ บีโพเลตพับ พาร์ตี้ชูด เอาเข้าไปดิ เอากับเขาสิ ไม่เล่น จะเล่นเพชรเก้ อยากเห็น พีเจียนหล่อๆ แบบยืนแอคสาวอ่ะ เฮ้ย จะบ้า เดอะฮิต โปเกมอนบินที่ยังไม่มีท่าจิกนี่มัน โคตรทู่เหมือนกันนะ ทำให้หมด รอบนี้ต้องอย่างน้อยก็ต้องไปให้ไกลกว่ารอบที่แล้วนะ ไม่งั้นจะเขินนะ ตั้งใจ ตั้งใจ พี่ขาว ของดี ใส่ไว้ Tackle เออ Tackle สวย ไม่เอ้ยจะลด attack ไปถึงไหนเนี่ยไม่เหลือแล้วมั้ง เดี๋ยวด่านที่5เจอเทรนเนอร์มันก็จะรีนะ เราไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบนะใจเย็น ต้องใจเย็นไว้ รัว battle คู่ โอเคฮาเทน่า ไม่โอเคไม่เล่นฮาเทน่าเอาตัวไฟมาดีกว่า มงขวา ตัวซ้ายเอมเบอร์ไปเลย น่าจะแตกไหมทุกคนเอมเบอร์ นี่เนี่ยเรียบร้อย ความจริงเฟชชิ่งก็ดีนะ นี่แน่ โอ้มีบิ๊กเป๊กเหมือนกันเฟชชิ่ง โอเค แล้วจับไม่ได้ด้วยไม่โอเคละเริ่มไม่โอเคละ Special Defense ของดี Potion และ X Attack รอดอยู่ เออ ไอ้โคตรแรงเฮ้ยเปลี่ยนตัวเลยเหรอ โอ้โคตรเรียนรู้เลยว่ะ เออ7นะ Attack เยอะเหมือนกันเนี่ย พิเก้ พอจะเล่นพิเก้ภาพอะไรมันหลอนขึ้นมารู้ไหมไอ้ก้อนหินที่เป็นโปเกมอนที่เป็นก้อนหินรูปประตูอะ ไอ้นั่นอ่ะโอ้โหโคตรจะ วุ่นวายเลยเอาจริง Shadow Ball ไม้แก้ว Shadow Ball ว่าทำไม Shadow Ball รอบนี้ฮาเทน่าเรียนไม่ได้วะ อ๋อมันเป็นธาตุผี ปกติมันต้องเรียนได้เปล่าวะ Shadow Ball เลยนะเว้ย เสียดายว่ะ โอ้ Special Attack 9อย่าเลย เอาอย่างอื่นเถอะ เอมเบอร์ขวา เฮ้ย นี่แน่ เจอคู่แข่งหวังว่าจะไม่เจอตัวอะไรแปลกๆนะ บิ๊กนักเก็ต เฮ้ยพี่โดบ จะเป็นหัวหน้ายิมบินหรือไงจับพี่โดบไอตัว ไป ฉันจะเป็นหัวหน้ายิมบินให้ได้เลย ไม่ใช่ละ โอ้โห บิ๊กเป็ก3ตัว แทนเซนเทส โอ้ยภาพไอก้อนหินลอยมาเลยว่ะ คงไม่มาหรอกมั้ง หรือเปล่า เติมให้เต็มแล้ว เดี๋ยวเราจะได้ลุยแบบสบายใจ ถ้าจบด่าน8นะพึ่งเอ้ย ไม่อยากจะพูด เทปิกฮะ แล้วเป็นไฟต่อสู้นะ อนาคตก็จะแพ้เราด้วยนะ มันใช้แต่แท็กเกอร์เว้ย มันไม่ใช้เอมเบอร์เว้ย นกเล็ก โอ้โห มันใช้โกรอะ เฮ้ย มันตีก่อน2ที อุ้ย เกือบตาย อีบ้า เกือบแล้ว เกือบแล้ว ฟิตเก้ ก้อนหินมาแน่เลยว่ะผมว่า Thunder Wave ใครเรียนอะ อาเทนา โอเค ได้อยู่ กัดมาแล้วฮะ วู้ เบาโคตร เบาฟุดๆเลยจ้า โอ้ status ในตัวไฟเมื่อกี้แม่งโคตรจะน้อยเลย เดี๋ยวนี้ผมต้องตั้งใจนะ เอา ของบี ของดี แล้วเวลามีของบีอ่ะ เราชอบไปเจออะไรแปลกๆตลอดเลยเว้ย ไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดีเนี่ย การเจอคอมบีเนี่ย คือมันปั๊มตั้งได้ก็จริงอ่ะ แต่มีมันอยู่ในตี้อ่ะทีไรอ่ะ แม่งเป็นเรื่องทุกทีเลย เหมือนตี้ เหมือนเกมเมื่อกี้เนี่ย เออเนี่ย โห นี่ของดีเลยเนี่ย status ไม่ลงไม่ลบด้วย Lady Bar Refreshing Rapido ดีวะ Lady Bar Lady Bar เอาให้มันตรงธาตุไป เฮ้ยมีรัวปั๊บจังก็นะ เราได้เก็บเวลนะสบายสบายหน่อย ไม่ห่วงเรื่อง potion ละฮะ ตอนนี้เรื่องที่เป็นห่วงก็คือ ตัวที่3ของคู่แข่ง ถ้าเป็นธาตุดินเนี่ย ว้าวุ่นเลย ผมบอกนะ ฮะ อะไรอ่ะ โอ้ battle กระทะต่อสู้ แต่กูเอามีนี่ว่ะมีท่ากัดอยู่ โอเค มันไม่แรงเลยวะ ดีนะพอตั้งใจจริงไม่ติดพิษ ปกติติดนะเนี่ย ปกติไม่ใช่แบบนี้ อันนี้ไม่ปกติ ปกตินี่แบบโอ้พอตั้งใจจริงง่อยๆมานี่ติด ติดง่ายติดเก่ง เออ ตัวนี้มีแต่ท่าต่อสู้นะ เหี้ยอะไรครับเนี่ย ตัวไหนเร็วกว่า ตัวนี้เร็วกว่า เฟชชิ่งไป ลุย จิกมัน จิกกีมัน แล้วทำไมมึงจิกเบาขนาดนี้เนี่ย โอ้โห มีล็อกโท ไอ้เหี้ย มีล็อกโทด้วย จะบ้า แล้ว เอาแล้วกลัวโปเกมอนบินมารับล็อกโททำไมเนี่ย เฮ้ย ดาบ12 ดาบ12 ไม่ มึงตีแรงเกินไปแล้ว Confusion ช่วยคุณได้ ผมมั่นใจใน Confusion ครับ นี่แน่ ไอ้เชี่ยไม่ตายว่ะ เฮ้ย Confusion เออ โอ้กูรอดไปได้ ไม่แปดแล้ว ความเร็วของนางเร็วกว่าไหม เร็วกว่าไหม เร็วกว่าไหม เร็วกว่า ความฝันของฉัน ที่จะปลุกปั้นพิกเก้ ให้ถูกพังทลายลงด้วย นักคาราเต้ โอ้โห ทีมกู เละเลย พิกเก้ ลุกขึ้นมา อย่าเพิ่งหมดหวังพิกเก้ ฉันจะดูแลนายเอง ไอ้คือความหวังของทีมพิกเก้ ลุกขึ้นมา ฉันจะไม่ย่อท้อกับนายหรอกนะพิกเก้ เดี๋ยว ไม่เอา เอ๊ะ นี่เราควรเอาวะ เดี๋ยวว่ากูตายยกตี้เลยนะ โอ้ย มันมีแต่ตัวอะไรก็ไม่รู้ว่า เราต้องเลือกไว้สักตัวไหม ไม่งั้น เราจะไม่มีอะไรเลยนะ โอ้โห โอ้โห แล้วเริ่มตีไม่เข้าแล้วครับ ไอ้นี่มีกัดด้วย ไอ้นี่มีกัดด้วย มันมีการ เออ สตั๊กเกิลบัต โอ้ ไอ้คอมบี แล้วท่าที่แรงสุดคือท่าแท็กเกิลไงตัวกูอะ โอ้โห จะบ้า นี่มันอะไรกันนี่ พิกอัพอะ เอาแตนเฟชชิ่งแล้วกันนะ อันนี้เคเทอร์ เราควรเติมเลือดฮะ เมื่อเรามีตังค์เราก็ควรเติมเลือด This small boy โอ้ของโคตรกากเลยอะ อันนี้พูดตรงๆ เพิ่งเพิ่ม13เองดา14แล้วพิทเก้เพิ่งได้ Quick Attack เวเอ้ย คือท่าที่แรงที่สุดแล้วเหรอเนี่ย โอ้จะบ้า เออ เราจะไปสู้กับ ด่านที่25ได้ไหมเนี่ย ไม่เห็นทรงเลยโว้ย พิทเก้อีกตัว มึงก็ต้องไม่มีท่าเหมือนกันใช่ไหม ล็อกไปลักเกิลบัต อ๋อแต่มันก็ยังมีท่ากัดนี่ป่ะ เอ้ยไม่เข้าเลย สมจริง ไอ้แท็กเกอร์คอมบี้กูตาย โอ้ ผมเป็น ถ้าเจอคู่แข่งมีท่าหินโผล่มาตัวเดียวแพ้เลย แล้ว damage อย่างน้อย อ้า เอาอะไรไปสู้วะเนี่ยเอ้ยเคซี่ เคซี่น่าจะมาเป็นความหวังของเราได้หรือไม่ หน่อยได้ไหมล่ะสักหน่อยได้ไหม เคซี่ตีโคตรแรงเลยโว้ย เฮ้ย ได้14ราคาได้11ราคา ฮะ อะไรวะนะ โอ้โหมึงคิวก็แท็กทีเดียวตายเลยเหรอ ทีเงี้ยสึกตีแรง อะไรครับเนี่ย อะไรครับเมีย แมนคีปะล่ะ แมนคีก็น่าสนใจนะ อะไรฆ่าเป็ดเก้ก่อน เออ เออ เออ10แล้วครับ มาแล้วมิสเตอร์มาวอย อืม เดี๋ยวก็แตกไปแล้วนะ เอ้าตีไม่โดนอีก กัดไปรออะไรกันก็ เอาไปไปไปออกไปก่อน แล้วหมูมีโควิดได้ไงเนี่ย เฮ้ย แตกอีกแล้ว เออ ของดีอะเนี่ย แล้วเชื่อไหม ไอตัวที่สองอ่ะ มันเป็น นกไอ้นี่ด้วยอ่ะ นกที่มันโหดๆอ่ะ เราอาจจะมีตังค์นะ แต่เราก็ยังไม่รวยนะ เราต้องเชื่อในเพชรเก้นะ เมื่อเพชรเก้ อีโว ทีมเราจะ ต้องผ่านจุดนี้ไปได้นะ ไอสัตว์เอ้ย มีของแบบนี้ด้วยเนี่ย โทษโทษโทษครับ โทษ พูดคำหยาบอีกแล้ว ลืมตัว <laughs> เราไม่ใช่เจอกับเทรนเนอร์ที่ใช้ไอ หมานะ โอ้โหถ้าเจอไอคนตัวนั้นแล้วก็ผมบอกเลย งามไส้แน่นอน โอเคครับ ปูชิยาน่า เฮ้ย ปูชิยาน่าเรา ใช้ฮาเทน่าสู้ได้นะ ผม ขอถอนคำพูดฮะ เซซิเมทอสนี่ เออ ไม่แรงเลยวะ เซซิเมทอส เออ เซซิเมทอส เออ ตายหมด ตายทั้งตี้ แพ้ไปเลยไหมแพ้ไปซะ จับพระจับ ไปต้อง14เนี่ย ควรมีปะ เออ นี่แทนน้องคาเดต โอ้ยน้อยเป็นเก้ก็เวลตันนะ อีก2เวลพัฒนาใช่ปะ8ปะ ตายแล้วตายกู5ด่าน2เวล4ด่านโอ้โหเจอโปเกมอนไฟฟ้าอีเหี้ย โอ้กูจะบ้า แต่เก็บเวลก็มาเจอโปเกมอนไฟฟ้าอีก เชียร์หน้าเคลียร์ดิ โอ้โหจะบ้าว่ะ แล้วมาเจอมาไปโกะอะไรตรงนี้วะเนี่ย ได้แล้ว1ตัว มันใช้ธาตุมืดโจมตีอะ Hunger Sweep เป็นธาตุมืด เราควรใช้อะไรวะเนี่ยกับมัน Sand Attack แล้วก็หลบไปก่อนนะ เอามังคีมาตีดีกว่า ไม่น่าเข้านะ เออ เปลี่ยนธาตุอีกแล้ว ไฟฟ้า Sand Attack อีกทีนะ อันนี้ใช้เซซิเมทอสมาแล้วกัน โอ้โห ติดชาด้วย อะไรเนี่ย เออ Hunger Sweep อีกแล้ว Sand Attack ไปฮะ ยาวๆ เริ่มตีไม่โดนละ หลังจากนี้ก็จะตีไม่โดนอีกเลยนะ ส่วนเราก็ไม่ต้องตีอีกเลยนะ เพราะว่าติดชานะ จะบ้า บูลลี่สวีปอะ อ้าว ตีโดนเฉย ยังจะตีโดนอยู่นะ ใครดีวะ อาเทนนาไป โอ้ท่าแรง ลางสังหรณ์มันบอกว่าท่าแรงจะมา Dismal Voice ไหวปะวะ โอ้โห แรงจริงด้วย และ Sand Attack นี้ไม่มีประโยชน์แล้วใช่ไหม โอ้ย ครึ่งหลอด เกตบอล ขอเถอะ เออ มาอยู่กับฉัน มายันกระชู ฉันจะได้ไม่ต้องชุบแมงคี เออ โอเค จบ เฮ้ย ก็จะเวลเปเก้ กลายเป็นว่ากูต้องมาเวลมึงแทน ไอ้มอเปโก้ เออ ไม่ได้อย่างนี้ดิวะ เกม เอ็กซ์สปีดนะ โอ้โห เจอแต่ตัวอะไรเนี่ย ไอ้นี่ก็โหดเหมือนกัน ถ้าธรรมดา เดี๋ยวนะ โอ้โห เจอแต่อะไรก็ไม่รู้นะ เป่าไปก่อนแล้วกัน เฮ้ย มันโหดจริงนะไอ้ตัวเนี้ย โอ้โหแม่งเอ้ย ผมไม่ชอบเลยว่ะ เฮ้ย ตีว่าว ตีว่าว ตัวนี้ก็มี Sand Attack ไอ้เฮียแล้วฟิน เอาไปโกะทำ static ให้หน่อย มี static ไหม ไม่มีหรอ โอ้เวน ลด มีท่าลด defense 2ท่า เอามาทำไมเนี่ย เอ่ม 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 เพชรเก้อะ โอ้ย เพชรเก้ยืนได้ Sand Attack Sand Attack จริงหนู เวลายังพอชุบได้ Sand Attack หนู มึงไม่ต้องตีแล้ว เดี๋ยวมึงมาอยู่ในตี้กูได้ละมา จบไป เฮ้ยเอ้ย แล้วแม่งยังใช้ skill ได้อีกเหรอวะเนี่ย แอค -4 ไม่มีผลเลยเหรอ หรือเรา ตั้งใจลด ความแม่นยำมันเกินไปวะ ชิบหายแล้วลูกสุดท้าย เออ แล้วพวก special attack ที่อะไรวะเนี่ย แต่ก็ต้องจับใส่ตี้ไว้ก่อนนะ โอ้คุณจะบ้า เฮียเกมมึงโกงกูมากเลยนะ แทนที่ผมจะได้แบบ สบายๆ ไม่ใช่ เกมแม่ง จัดหนักมาให้เลยนะ เกมแสบมากเลยนะ โอ้ย จะบ้า โอเคไปไปเวลไป ใกล้แล้ว ใกล้ใกล้18เหรอใกล้บ้าเนี่ย สองด้านจะ18ไม่ทันอยู่แล้ว เฮ้ย speed มาฮะ จะแล้วท้าไทย อุ้ยเปลืองสุด เออ17ฮะ ไวเวิร์นเหรอ เออว่าก็ยังดีมา มี X Speed มี Wyvern ไอ้เหี้ยตังหมด ลบบอล บอล นักเก็ตเอาลบบอลนะ นักเก็ตน่าจะไม่ได้ใช้แล้วเฮ้ยเหี้ยจะรอดเปล่าวะเนี่ย นี่พอผมตั้งใจเนี่ยผมก็เริ่มกังวลด้วย ว่าแบบ แต่ละด่านมันจะสู้ได้ไหมอะไรเงี้ย เนี่ยแล้วเจออะไรแบบเนี้ย จะสู้ได้ยังไงวะเนี่ย โอ้โหนี่ขนาดกัดยังไม่เข้าอ่ะ แล้วไอ้นกเนี่ยมันดันมีธาตุธรรมดาติดมาด้วยนะ เออ เพชรเก้ ไม่นะมันบวก speed อีกไอเวท ตัวนี้เห่าได้ด้วย มันน่าจะเร็วอยู่นะผมว่าเฮดบัต แรงว่ะ แรงแบบไม่น่าเชื่อ โอ้โหแต่มันไม่ทันว่ะ อันนั้นมัน boost attack มัน boost speed ไปแล้วอะ เรียบร้อยแน่เลยว่ะ เฮ้ย แพ้อีกแล้วเนี่ย โอ้โหนกไฟ จบแล้วถ้าเป็นนกไฟนี่จบแล้ว กัดยังโดนนะ Thunder Wave ป่ะ อ๋อ Thunder Wave ก็ไม่โดน Confusion นะ อ้าว โอเคครับถ้าถูกใจคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะแล้วเจอกันเราต่อไปนะบ๊ายบาย <laughs>